แฟนคลับ FC ร่วมยินดีกับน้องใหม่อนันตยา
ได้บารมีของพี่สาวไปเต็มๆ
ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะ ข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา เกี่ยวกับทางน้องใหม่อนันตยา เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับ FC เนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮา ร่วมยินดีพี่น้อง ต่างคอมเมนต์ร่วมยินดีกับน้องใหม่นะครับผมเนาะ ที่มาเล่นกับพี่สาวเนาะครับผมเนาะ มาหาพี่สาว แล้วแฟนคลับ FC ของพี่สาว FC พลังเงียบเนาะครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นซัพพอร์ต เพิ่นสนับสนุน ซึ่งมาลัยน้องใหม่เนาะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้ก็มีทางพ่อกรรชัยมอบให้อีกพี่น้อง จาก FC พลังเงียบไลฟ์สดพ่อกรรชัย 8,000 นะครับผมเนาะ แล้วก็มีไลฟ์สดกับพี่อุ๋งอิ๋ง 2 มื้อ หมื่นพี่น้อง ได้เป็นหมื่นเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานกะแสดงความยินดีกับน้องนำเนาะครับผมเนาะ กะต้องขอขอบคุณแฟนคลับ FC อะล่ะเนาะครับผมเนาะ ที่เอ็นดูน้อง แล้วกะแบ่งปันเนาะครับผมเนาะ น้ำใจให้ทางน้องใหม่นำ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาแทนน้องนำเนาะครับผมเนาะ น้องก็เป็นอีกหนึ่งคนล่ะพี่น้อง คือจั่งพ่อกรรชัยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนับสนุนเนาะครับผม ถ้าอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ใจของน้อง คือจั่งบ่าวอีสานว่าพี่น้อง ถ้าใจของน้องสู้ ใจของน้องพร้อมฝ่าฟัน น้องยังไปได้อีกไกลนะครับผมเนาะ ตอนนี้แฟนคลับน้องกะพอที่จะมีแล้วเนาะครับผมเนาะ ฐานแฟนคลับพอที่จะมีแล้ว ชื่อเสียง คนกะฮู้จักมากขึ้นเนาะครับผมเนาะ ในฐานแฟนคลับของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ ก็พอที่จะฮู้จักน้องแล้วเนาะครับผม แล้วก็สิ่งที่คนมักนั่นก็คือ ความเป็นตัวของตัวเองของน้อง ความเป็นตัวของเจ้าของนี่ล่ะ คือจุดขายเนาะครับผมเนาะ ของน้อง ส่วนเนาะครับผมเนาะ ก็ยังพ่อกรรชัยว่าอีกล่ะพี่น้อง ส่วนน้องจะไปได้อีกไกลแค่ไหน จะต่อยอดได้ขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของน้อง ขึ้นอยู่กับใจของน้องเองนะครับผม บ่าวอีสานก็รวบรวมพี่น้อง ภาพเนาะครับผมเนาะ แล้วก็คลิปที่ทางผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นได้มอบรางวัลน้ำใจ ได้มอบมาลัยให้น้องวันใหม่ อาจจะผ่านทางพ่อกรรชัยเนาะครับผม ผ่านทางเสี่ยนนท์ ผ่านทางหลายๆ คนที่ได้มอบให้ทางน้องวันใหม่ อันนี้บ่าวอีสานก็ต้องขอขอบคุณแทนน้องนำเนาะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ไหน
จ้าพ่อ
เอากินยาหรือยัง
ยังจ้ะ
ดี
ค่ะ ยาอยู่
แต่งหน้าแล้ว
จ้ะ แม่กินทำผมให้
ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ่ FC คอมเมนต์มาว่า
ไปอ่ะ
เห็นบ่ล่ะ
ดูไลฟ์สดอยู่
ดี <laughs> โอ้ยฟอกอับบ่คือนะเขาขอบคุณพ่อสุบินนะครับ ให้น้องวันใหม่ 5,000 บา
ขอบคุณค่ะ
ท 5,000 บาทไหนดูสิ
ขอบคุณพ่อสุบินนะคะ
ครับ อันนี้ของพ่อท็อปอีก200 บาท
ขอบคุณค่ะ
เอาเฮ็ดมาไลให้เพิ่นได้บัด
จ้าพ่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อสุบินอยู่ในไลฟ์สดพ่อจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อท็อปสำหรับ200คะแนนแล้วก็ขอบคุณพ่อสุบินสำหรับ5,000คะแนนนะคะ
ไล่สดกับพี่อุ๋งอิงแล้วกันแม่หน่อยกำลังยี่ เบิ่งให้อยู่นั่น
กำลังอ๋อ
เออ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิงนะคะไล่2 มือ ได้มาไล่เกียบหมื่นเลยค่ะ
ได้จักบาท
ได้9,700
อ่อนซ้อนน้ำเนาะ
แมนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถึงหมื่นแล้วนะพ่อ
หมื่นแตกแล้ว
เหรอ
แมนค่ะถึงหมื่นแล้ว
ปาด ซื้อขนมไปกินได้เด้อ
ขอบคุณค่ะโอ้
ซื้อขนมสู้กินได้เด้อ
จีซื้อหลายๆอยู่ดอก
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อ
จ้าแม่
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ไป นะครับ
คิดตีสัน ว่าหันผู้บีอันบีไปซื้อแนวแง่ดังมาแล้วให้บอลอิงแง่ให้มาสั่นน้ำตาพังโพโพ ให้อีหลีน่ะ ปาด
แม่ถ่ายรูป
ฮะ
ให้พี่พลอยถ่ายรูปให้
ให้พี่พลอยถ่ายรูปใหม่ปาก็ได้พวงใหญ่แท้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC พลังเงียบของพี่
เอาเสียงก็เป็นสั้น ขอบคุณแม่หน่อยด้วยขอบคุณแม่หน่อยนะคะ
ขอบคุณ
โอ้ หมอลำเบบี ตำรวจมาจับด้วยน่ะ
จับแม่แม่
เราเป็นตำรวจด้วยน่ะ
แม่แย่ดัง
ไห้อีหลีน่ะไห้ ป๊าด พวงมาลัยเบบีแหม
ปากทางแล้ว
อันนี้มาลัยหยังเนี่ยลูก
อันนี้เป็นมาลัย
อ๋อ
ไล่สดค่ะ
อ๋อ
ของช่องพี่อุ๋งอิงที่ว่าไปไล่สองมือ
อ๋อ ป๊าดขอบคุณ FC พี่อุ๋งอิงนะคะ ขอบคุณแม่ไหนแม่หน่อยด้วยที่เอามาลัยพี่อุ๋งอิงให้ เอามาลัยพี่อุ๋งอิงมาอัน ติดต่อ
ป๊าด สวยเหมือนข้าวโพดเลยฟันอ่ะ
เรียงสวยเหรอ
เหลือง
นั่นเดี๋ยวรับมุกพ่อได้แล้ว
เอา อันนี้พ่อเป้แกงคอยนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อเป้แก่งคอยนะครับ
พ่อเป้ด้วยเนาะ
พ่อเป้แกงคอย
พ่อเป้แกงคอยนี่ แดกลงไป
ขอบคุณนะ ว้ายโรตี
แล้วคือว่าให้กูกินน้ำบะ
นั่น แล้วมาให้พ่อบอก พ่อกินกับหนู
ไม่
แล้ว
พ่อเป้แกงคอย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อเป้แกงคอยนะ
อันนี้พ่อคึก พ่อคึกแม่นัดจากเกาหลีนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ แม่นัดบอก
พ่อคึกแม่นัดเกาหลี
พ่อคือแม่นัดเกาหลีนะคะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพ่อเป้แก่งคอยนะคะสำหรับ
พ่อเป้แกงคอยกุ้งอันนั้น
ขอบคุณค่ะ
กูกระหลุนอยู่ว่าอัน มีของกูบ่มีสัก
ไม่เป็นไรพ่อกินกับหนู
ฝากไปถึงพ่อเป้เด้อ การใช้กับสแต็กไป
เดี๋ยวคือฝากตรงแต่ซันเดย์
เอาฝากแนวนี้เพื่อใจได้ยิน อันนี้กูบ่ได้กินเด้
เอา
ให้
พ่อแบ่งกินเหรอ
เธอกับอุ๋งอิงบ่กูกินยังมันสิอ้วนเนาะ
ไว้ให้พี่อุงอิงเขาให้วัยรุ่นกินเลย
ไม่ เออไปหลุดซะ
<laughs> เขาบอกให้ผู้เฒ่ากินได้พอ
สุด อันนี้ของอุ๋งอิงนี่
แล้วก็อุ้ยกุ้งตะวันหนูไปจมอยุหลานขายอยู่ตะวันแม่คือบ่มีกุ้งเผาในจาน
มึงอาบน้ำไปนี่
อาบยังพอหัวแต่ตื่น <laughs> พ่อคนเราต้องมีการพักผ่อนอันยาวไกล
พักผ่อนแมงบอกกันขึ้นบ่รับบ่นอนแลนเฮแลนแฮนอยู่ อันวงกินเขาไม่8วง มันแลน16
<laughs> พ่อก็ได้
โพดโพดมึงเนาะ เห็นมาได้เห็นเพิ่นเด้อ
โอเคค่ะ
พ่ออะไรน่ะ
อันนี้พ่อเป้แล้วก็
พ่อเป้แกงคอย
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็
พ่อคึกแม่นัด
พ่อคึกแล้วก็แม่นัทใช่
เกาหลี
ค่ะ
อันนี้ก็หอยเป็นโตเป็นโตเห็ดมาลัย
หนูให้หนูกินซะพ่อคันสิว่าหนูให้หนูหอยนะ ให้หนูกินซะขอบคุณค่ะข
เอาไป เมื่อทุละทุลังล่ะ
อบคุณนะคะ
กุยว่าสัน
น้ำแปรงฟันตัวใครบ่แปรงฟัน
สะแต่ว่าผมนี่บ่สะเล่นบ่
แม่นผมมา40,000
มันเข้ารถกูเบ้ยยังไม่
ไปไปไปเร็วๆ
ไปใส่อ่ะนี่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเขียวๆเลยถึงแล้วเขาก็เสือเจ้า
แม่น่ะ
นั่นเห็นบ่
ขอบคุณค่ะ ของ
ของไผก็อยู่ในใจกูนี่ล่ะ
อ้าว พ่อก็ได้ ขอบคุณค่ะ ฮะ ขอบคุณค่ะ คือหลายแท้
เอามา ตัว
พ่อการแม่ป้าเฮา
เอาให้
อีกใบหนึ่งว่าแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
เอา
อีกใบหนึ่งคือสอง
อีก <laughs> แม่ก็เว้า
พ่อสุบิน
ขอบคุณพ่อสุบินนะคะเอ้าพ่อคนที่ส่งค่าน้ำมันรถหนูบ่ตอนมื้อที่ว่าหนูออดิชั่นน่ะ
ใช่ หรือเปล่าไม่รู้
ขอบคุณค่ะ น่าสิแม่นอยู่
พ่อสุบิน
นั่นล่ะ
อวยพรเพิ่นแหน่อี
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณพ่อสุบินนะคะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผากมึง มึงสิหมุนหาแม่มึงอย่ายืนตรงๆเวียงใส่อยู่ของกูไล่ตา
หมุนหยังหนูก็ยืนตรงๆแล้ว
อะ
ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะให้มาเท่าใดขอให้ได้ไปขึ้นไปหลายกว่าให้มาเด้อค่ะพ่อ
ก็ว่าสิใส่จักมือ สแต็กมื้อนี้ก็หมดแล้วกูว่า
พ่อก็เว้าไปหนูบ่ใส่หลายปานนี้
ปี มันเฒ่ากว่าเจ้าอีหลีเด้
แม่หนูไปแล้วเด้อ
มึงดากมันโบกทรายเข่า ผีหลอกเฮ้ย
ว่าจะจากฟินเล่นก็ได้เนาะ
ป้าดแนวกินมันไหม
มานแล้วมานแล้ว
แบ่งด้วย
บ่ได้สแต็กหยังน้ำดอกนู่นเด้ยให้มันกินผู้เดียวให้มันอ้วนอีผากมึงเอ้ย ผู้นั้น
ยังไม่อิ่มเลยท่าน
แนมทั้งหลังนึกว่าขายายหนุ่ย โอ้บ่แม่นยายหนุ่ยหรอกขายกิ๊ก <laughs> เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ มึงบ่ได้งามปานนั้น
พ่อก็บ่ได้สวยปานนั้น
ลูกมานี่มีแน่สิถาม
มีอีกแล้วบ่
ลูกไม้ว่าบรรยากาศเราเอาเงินมาให้เกียร์ตัวเนี้ยเรามาหา
เอา คือฮู้
โอ้ย
ไปใส่มืออื่น
มื้ออื่นเข้าบ้านค่ะ
แม่บอกแล้วว่าไปแล้วพ่อการมันหมา
หนึ่ง สอง
วันขางเที่ยงกับว่ามีพ่อหยัง
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
90
ใส่90เด้
เออน่ะ
มูเจ้าไล่กูเลยบ่ได้ไล่เมื่อคืนนี่มันเลยบ่ได้ฮอดหมื่นเอาขอบคุณ FC พลังเงียบตีออกดีๆ โอ้ยงะออกตีออก
<coughs> โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เออนี่เอา
ขอบคุณ FC พลังเงียบ
อย่าให้
<laughs> หนูบ่ได้ให้เสียงหนูขึ้นดัง
เอาไป
ขอบคุณ FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อที่ให้ความรักความแพงของอีหล่า พ่อหนูเว้าบ่เป็น
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า
ขอบคุณตัวคนหักคนแพง
เออ
เงินมีค่าเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่หักมันบ่จกให้
เว้ยแต่มึงเอาสมมุติว่ามีคนมาขอเฮา20 บาทพ่อก็บ่ให้เนาะไม่ปี
โอ้ยบ่เดี๋ยวเนาะมันสิให้
เออนี่มึงเนี่ยเป็นหมื่น
บ่หักบ่แพงมันสิให้
แม่หนูขอแม่เดมา
นะ
ขอตังค์แน่
เอา
สิมาขอให้หยังบ่หักกันเนาะ
ต่อยอดเอาบัดนี้ เอาพรุ่งนี้จะไปไหนนี่
พรุ่งนี้เข้าบ้านค่ะ
เออ
กลับโดมเหรอ
ใช่แล้ว
กลับโดมไปกับใคร
ไปรถบัส
พ่อก็จะกลับโดมนะพรุ่งนี้เช้า ไปไหมไปไหม
การแล้วเตรียมไปทั่วกับอัน
ไปกับพ่อ
เพราะว่าตอนเช้า22ถึงจะไป สระบุรี กลับด้วยไหม
เอาลูกกูต่อยกุ้ง
นั่นแหละเต้ยลาเสร็จสายๆนั่นแหละ ชิวๆแต่ว่ามึงต้องถอดถุงน่องก่อนเด้อคืนรถกูน่ะ
พ่อก็ได้
อย่าเฮ็ดสกปรก ทำอะไรไม่มันเนี่ย
ก็หนูแลกกับแม่หน่อยมา10,000เลยนะ
เออก็จะ จังเอาหายละเพิ่มแค่นั้น จบเกมกันไปเลย สวยงามมาก ได้เงินแล้วก็ฝากแม่ปีนี่ไว้
บอกว่าสิมาฝากแม่ไว้ให้หยังมันบุดบ่งไว้ให้มันเอาเขาธนาคารทวนอยู่มือละสามเทียพุ่น
ป๊าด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 อีผีหลอกอีผีกระสือ
บอกไปเรื่อยๆพ่อมาถึงตอนไหนเนี่ย
เอา พูดนะป้า ตอนเที่ยง
ปวดใจรางวัลขางเคียง
แม่เอ้ยแต่พอก็บ่ได้
กูเอามากูก็บ่ได้
พัวมากก็บ่ได้เลย ขอบคุณหมูกระทะนะที่จะเลี้ยงพ่อพรุ่งนี้น่ะ
อือ
มื้อนั้นมึงกูเลี้ยงมึงแล้ว
อหย่างเมื่อไหร่พ่อโอ้ยแม่เลี้ยงค่ะมือนั่น
มื้อนั้นกูเลี้ยงมึงแล้ว เออเนาะ
พ่อ
เออเออเออ
หยุดเลยค่ะหยุดเลยค่ะ
เออเนาะเออเนาะเพิ่นโอนมาให้1,400เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้า
เออ แต่ว่ามื้อนี้ในกรณีพิเศษลูกเลี้ยงพ่อบัดนี้
โอ้ยพอการเรียกน้องไม่ขอบคุณค่ะ
อีงัว ให้มันตื่นก่อนจังว่ากัน